วันนี้ก็จะเริ่มแล้วนะครับ
เอาจริงไหมเนี่ย
แมตช์600 โล มาดูกันว่าวันนี้เป็นไง
โอเคครับระมัดระวังด้วยนะครับอ้าวขอบคุณครับเริ่มครับ
เอา ชิบหายแล้วกู
โอ้ยตกง่ายเกินตรงเนี้ยอุ้ย
ช่องอะไรติ
เอ้ย
เฮ้ยน้ำบัญชาได้ตัวแรกเว้ย พี่ สู้ๆกลางวอครับนะสมศักดิ์ครับ ที่มีปลาใหญ่ด้วยนะระวังด้วยนะปลาน่าจะเกือบ2 โลก็มีนะ ไหลไปครับไป นะครับ โอ้ยนะเจครับตัวแรกขึ้นแล้วครับโอ้โห อัดให้เต็มที่ครับอย่าให้เข้ารหัสนะจ๊ะ อ้าวท้ายบ่อแล้วเว้ย
โอ้โหหลุดครับ
งัดเลยครับงัดเลยอย่าหวานเด็ดขาด
โอ้ย
เฮ้ย โอเคท้ายบ่อพี่แชมป์ สู้ๆ หัวบ่อเดือดนะครับขยับได้นะครับหัวบ่อมีนะ
โหขนาดช็อปเป็นรอยยังไม่อยู่อ่ะ
พี่เอเอาเลยเว้ย พี่โดนยัง อ้าว โดนอะไรพี่ ถุงปุ๋ย โอ้ อ้าวปล่อยปลาทำไมอ่ะโอ้โห น้ำบัญชาโหดจังวะ จะเอาเต็มปุ่มเลยนะเต็มปุ่มเลยเหรอ
ไอตีโฮอีกแล้วไอตีโดนอีกแล้ว
หัวบ่อกินอยู่เรื่อยๆนะครับสายบ่อเริ่มกินแล้ว
ไอตีไปสองแล้ว
ว่าไม่ได้เรื่องแล้ว
เอาเลยเว้ย ดูนะบัญชาแล้วน่ะเนียนๆน่ะ ระวังกันด้วยนะจ๊ะ
ไอตีอีกแล้ว3ตัวติด
ไม่เอาเรื่อง
ตีป้นตัวหนึ่งเพื่อน
เอาเลยเว้ยสายบ่อ
ฮะ
ตอนนี้หัวบ่อยังไงมันก็กิน เอาปล่อยปลาอีกแล้วโอ้ยตาย นะสมศักดิ์ใจเย็นๆ
เจ็บสีแม่งบาปจริงว่ะ
โอ้พี่อาทิตย์เจ้าคือโหดแท้
เอาเลย รหัสเดือดเลยรหัสเดือดเลย
ติด
ไง
พี่ครับโทษทีครับ
เลย
น่าอยู่บน
ไงอะ เรื่อย
ไอ้เม้งกลับไปนี่เลย ของกูแม่งไม้อยู่
วางอีกแล้วเฮ้ยไม่ใช่เจมส์กูข้อมือ
ไอ้ตีเขาเอาคนเดียวเฮ้ย
พี่เอกยังไงวะเนี่ย นี่กลางนี่ พี่มีสวิงไหมล่ะ สวย มาอีกแล้วเอาสวมกันเข้าไปมือไม่เจ็บเลยบางคนอ่ะ ไล่ให้เดี๋ยวไล่กลางท้ายบ่อไป นู่นฝั่งนู้น
เจมส์ปลา
เฮ้ยเอาอีกแล้วเว้ยอย่าไปหน่อยดิ
เฮ้ยเป็นเอาเว้ยเป็นเอาเว้ย
ครับผมเตรียมต้นไม้หน่อย
มึงจะ ปลากูหายไปไหน ปลาขวาครับ ครับหายไปไหน
สวย โอ้โห
แล้วมา
ทำไมไม่เนียนเหมือนเขาอะ อุ้ยตัวสวยอะ เฮ้ยเฮ้ย เดินมาเบียดหัวบ่อก็ได้เด้อท้ายบ่ออย่างเหงาเด้ออุ้ย
กัดใกล้
ทำไมตกโชว์อย่างนี้ ไม่ได้นะ
ไม่ได้แล้ว
ไม่ได้นะ
โอ้ยฝ่าจะมา
ยังไม่โดนสักตัวเลย เขาบอกผมเจ็บไงเนี่ยบอกคนข้างรหัสนั่น
ฝั่งนู้นไม่ดี
กว่าจะมาครับตัวแรก
สายบ่อเริ่มเก็บเรื่อยๆนะดูนะนู่นนะ
ปูดเป็นไงท้ายบ่อปูด
อุ้ยเอ้ย
เอ้าวัดกันเองมั้งไม่ใช่
เกี่ยวกัน
ไม่ใช่
สายเริ่มไปดีแล้วเฮ้ยสายเริ่มไปดีแล้วเฮ้ยปลาเริ่มแตกสายแล้วเว้ยเอาแล้วเว้ย หัวร้อนแล้วเว้ย หัวร้อนมีคนหัวร้อน
โอ้โหปล่อยปลา ทำบุญ
เอกทำรอบนะครับพี่เอก
เจมเพื่อนโทษนะครับโทษทีครับ บนหรือล่าง
กี่ที่เนี่ย ไม่อยู่เนี่ย
เฮ้ยโทษ
ตีอยู่ไหนนะแก
ไม่รู้กูไปตามมั่วหมด
เฮ้ย
เดินนะหลังเดินนะ
หลังครับเพื่อน เจมตีไปไหน
มึงจะตีไปไหนเนี่ย
เอ้า เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
ตีไปขวามึงเนี่ย
ตีโดนเอาโดนเอากูไม่โดนเลยเว้ย
ไม่
โอ้ ไอ้กินไก่นี่หว่า
อ๋อยี่เจมก็เอานะ
เออขวาตัวครับ ขวาตัวครับ
ก็จะเป็นเหี้ยอะไรวะกูตีไปไหนกูไม่รู้
ขวาตัวครับ
หลังนะ
ตัวที่สองเพิ่งมาครับ
หลังเดินนะครับหลังเดินหลังเดินหลังเดิน
ขอตัวครับนะโทษครับ
หลังเดิน แม่ง short body
ตีหลัง
โอ้ โดนหลุดกลางๆก็ดีกว่านะ เดี๋ยวได้ตรงนี้แหละ
ไปตึงด้วย ตัวตึงก็ด้วย
เดินนะหลังเดินนะ หลังเดินนะครับ
หลังครับ
โอ้โห หลุดอีกแล้ว
นาโดน นาโดนครับ
หือ อะไรนะ
ไม่ถึงไม่เอา
เห็นไหมเพื่อน
หลังคนนะครับ
เอาเลยครับ
หลังครับหลังครับหลังครับ เอ้า กินนิ่ม
มาสายพันอยู่นะครับ
โดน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  ปล่อยไปเลย ปล่อยไปเลย ไปเลยพี่ หมดเร็วหมดเร็ว
ติดสายใครครับ น้ำปล่อยมาเลยปล่อยมา
หลังนะครับหลังนะครับ
เอ้าอะไรเนี่ย ได้แบบงง
ได้แบบงงๆเลย
อันนั้นมานี่ตอนนั้นมาหอยสี
ฮะ
ตัวที่ตีเสียไป
เอาเนี่ยเหรอ
หลังครับหลังนะครับหลังนะครับ
ระเบิด หลังนะครับ
เลยครับ
เอาปล่อยมาเลยครับ นะปล่อยมาเลยครับ
โอ้ยของวินวัน สายตัวสายตัว สีระวังสี อุ้ยหลุดพอดี
สายพันอยู่นะครับ
โอ้โหขึ้นไม้เว้นเดี๋ยวเว้นเดี๋ยว หลัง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 นะครับหลังนะครับ
ไม่ เอสไม่ เอาเฮียแล้วมั้งพันกันแล้วมั้ง
ปลากัดโคตรเบากัดไม่รู้สึกเลย ปลาไปข้างหลัง
ติดกันนะ
ไปติดแล้ว ขวาตัวครับ ขวาตัวนะเบนนะ ใหญ่ด้วยนี่ นี่ผมก็จะ เปลี่ยนเป็นปลายางเล็กแล้วนะครับ ซ้ายตัวนะ สวิงด้วย
ที่ติดเอาเรื่อง
โทษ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  ลงไปยางตัวเล็กนะครับ
ผีแม่งเดือดเกินคนนะ
กูว่าโดนกัดหลายตัวแล้ว <coughs> หลุดแม่งแป๊บ อันนี้ก็มาไล่เก็บ ต่อนะครับ เริ่มเงียบแล้ว
หลังครับหลัง
นี่ผมก็เปลี่ยนเป็นลองหางเปลี่ยนเป็นหางหนอนนะ
จะเป็นอะไรนะจุเล็กเหรอ
จุเล็ก
โอ้โห10 ฝ่าไอ้สัตว์ ไปตกที่ไหนเนี่ยไอ้จี
ตกที่นี่แหละ
นี่ก็ไปตลาดมา
อันนี้ก็ไล่เหยื่อเล็กไปเรื่อยๆนะครับ
อุ้ยเรียบร้อย อ้าว ไปเลยครับนะ
โอ้ย
ไม่ใช่ไปแกะไงครับ <laughs> เต็มข้อเลย
โทษทีครับ
อุ้ย
ตีเนี่ยตีลังกาอีกตัวนะ
เอ้าเกี่ยว
อุ้ยปลากินแล้วอุ้ยปลาอะไรอ่ะเจมส์
เอ้า เออ โอ้โหกัดยังเบาไม่รู้สึกเลย หมุมบิ่ม
กูก็ได้บินตัวนึง
หมุมบิ่มก็เอา ทอดกรอบทอดกรอบ
คราวที่แล้ว ทำอะไรกิน
ปลาหมุมบิ่มนะครับหมุมบิ่ม กัด หางหนอน ยิกจิกลัว กัดยิกยิกลัวนะครับ หมุมบิ่มหมุมบิ่ม ไอ้เบนมึงตีออกซ้ายดิมึงตีมาขวา พันแล้วมั้ง พันแล้ววะ
อยู่ใกล้เลย น้ำวนวึบ โอ้โหแล้วสายกูพัน
กัดไก่อะ
สายกูอันนี้ละ
ตัดเลย ก็แกะ
จะบ้าเหรอครับตัด
ถ้าแกะไม่ออกอะ ถ้าเป็นปมอะเหมือนวันนั้นอะตอนนั้นกูอะเป็นปมเงี้ย ฝืดตก
ขาดดิ
ปลาแดกขาดเลยเฮีย
ข้างหลังเดินครับ
แดดออกแล้ว โดนแล้วครับ สายตัวนะครับ ปลาสายตัวนะครับ แล้วมึงก็ไม่เอามาแกะข้างบน
อ้าว
แล้วกัดปัก กอ
ดูเหี้ยอะไรเนี่ย ดูไฟเหรอ มันเปิดเปล่าเงี้ย
ตอนนี้ก็เงียบแล้วนะครับ เงียบทั้งบ่อ หลังจากน้ำเช้าไปก็เงียบเลยนะครับ ไม่รู้ว่าปลาช็อตหรือปลาหมดตัว ทำไมเช้าเดือดนะ
อะไรนะ
กัดทั่วบ่อ
ตอนนี้เริ่มเงียบแล้วตอนนี้ น่าจะหมดบ่อ
ตอนนี้ยังหาตัวไม่เจอเลยครับ เงียบกริบ
แวะได้ไปสารมาดิ มาตกแทนผมเลยได้ปลากลับไปกิน 5 ตัว
นี่ครับตอนบ่าย ตอนบ่ายครับโดนปลายาง ก็วันนี้ก็จบนะครับ ได้มา10 กว่าแต้ม น้ำเดือดแต่เช้านะครับหมดตัวตั้งแต่10 โมงกว่า แล้วก็เงียบเลยเหลือแต่ปลาไซส์เล็กทริปนี้ก็จบแล้วครับ ฝากกดติดตาม กด Subscribe ให้ด้วยครับ